นะประชาชนเขาก็ไม่เอาคุณแล้วนะแล้วที่ผ่านมาสี่ห้าปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้วมึงเป่านกหวีดมึงยังจำได้ไหม ฮะ เป่าจนประเทศชิบหายยันปัจจุบันเนี่ยมึงเคยสำนึกบ้างไหม ไอ้เหี้ย นะไอ้แม่เย็ด มึงไม่เคยสำนึกไง วันนี้กูเลยออกมาพูดกูดูข่าวตั้งแต่เช้าแม่งวันนี้ขอพูดหยาบสักวันหนึ่งเหี้ยเอ้ยส้นตีนนะ นะกูดูข่าวตั้งแต่เช้าแล้วไอ้สามตัวมีไอ้อุนะไอ้อุนักร้องเหี้ยหาส้นตีนไอ้คนหนึ่งไอ้กรณ์น่ะโฆษกพรรค ประชาประชาอะไรไม่รู้อะกูไม่ขอเอ่ยตรงๆเดี๋ยวฟ้องกูอีกแล้วไอ้หมาไอ้หมอวรงค์เนี่ยกูก็ไม่บอกว่าหมอไหนนะฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้นะ ไอ้สามตัวเนี่ยออกมาแม่ง ร่วมมือกันกระทืบคุณฟลุกเกิกพลนะไอ้เหี้ย กูถามจริงเหรอคุณฟลุกเกิกเกิกพลเนี่ย ฆ่าคนตายหรือไงวะเฮ้ยเขาออกมาเนี่ยเพื่อกระตุกรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยควรทำอะไรสักอย่างแล้วนะไม่ใช่ประชาชนทำเป็นตัวอย่างบริจาคเงินหลายสิบหลายสิบล้านคนละล้านสองล้าน แล้วรัฐบาลอยู่ข้างหลังไม่ทำเหี้ยหาส้นตีนอะไรเลย นะ นี่แหละช่วยๆกันแชร์หน่อยครับพี่น้องนะช่วยๆกันแชร์ยาวๆแชร์ยาวๆแชร์ยาวๆเลยผมจะด่าให้ สุดตีนเลยเอา นะสวัสดีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะครับ คือวันนี้เนี่ยถ้าทุกคนถ้าพวกมึงสามตัวเนี่ยไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยมึงอย่าออกมาแซะคนที่เขาช่วยรัฐบาลไอ้คนคนที่เขาด่ารัฐบาลเพราะคนที่เขาด่ารัฐบาลเขามีเหตุผล นะ นะ คุณคุณฟลุกเกิกพลเนี่ยเป็นคนของประชาชน อ่ากระบอกเสียงเขาประชาชนก็ให้ความสนใจซึ่งนั่นแหละคือตัวแทนประชาชนโดยส่วนรวมว่าเขาไม่พอใจรัฐบาลที่มาบริหารงานอย่างนี้ นะงบประมาณกลางสี่แสนกว่าล้านก็หายไปยังตอบประชาชนไม่ได้เลย ฮะหายไปไหน จวนแล้วจวนเล่าต้องให้ประชาชนเนี่ยนะบริจาคเงินมาช่วยกันเองเนี่ยมึงยังไม่อายใช่ไหม ไอสัตว์มึงอ่ะเขาด่ารัฐบาลรัฐบาลก็เป็นอย่างที่เขาด่าจริงๆแล้วมึงไอ้วะลงนะนะวะลงนะก่อนนะมึงก็อยู่ในฝั่งฟาก รัฐบาลมึงก็เป็นหนึ่งในสสฝั่งรัฐบาลถูกไหมไอ้สองตัวเนี่ย มึงเองเขากำลังด่าพวกมึงนะ มึงนั่งกินภาษีประชาชนแทนที่มึงจะรู้บุญคุณ มาออกมาชี้แจงแล้วปรับปรุงตัวแต่ไม่ใช่มึงออกมาแซะคนอื่นทำให้เกิดความแตกแยก กูในฐานะประชาชนคนหนึ่งกูก็จะพูดอย่างเงี้ย ว่าความเชื่อมึงอย่างเงี้ยเออ นะมึงทำให้คนอื่นแตกแยกมึงมาด่า ออกตัวก่อนเลยว่าคุณฟุกกับกูไม่ได้เป็นอะไรกันแต่เป็นประชาชนหัวอกเดียวกันอิสัตว์ นะกร นวรงค์นะโอ นะสามตัวนะ กูบอกมึงดังๆเลยทั้งสามตัวเลย ว่าประชาชนเนี่ยเขาคิดเหมือนกับที่คุณฟุกพูดทุกอย่าง นะ มึงแซะคุณฟุกเนี่ยนะก็เท่ากับแซะประชาชนทั่วประเทศกูพูดให้มึงรู้ไว้เลย ไอ้แม่เย็ด นะ มันไม่ควรวันนี้กูเข้าใจได้ทุกคนพูดเข้าใจได้ว่า คนไทยทั้งประเทศหกสิบห้าล้านคนควรสามัคคี กูรู้ กูรับทราบและกูก็เห็นด้วย แต่ที่ประเทศมันแตกแยกเพราะไอ้สามตัวนี้ออกมาแซะคนที่มันทำความดีไง สวัสดีครับ พันสี่ร้อย กว่าคนสวัสดีครับนะครับช่วยๆกันแชร์หน่อยนะครับ มึงออกมาแซะคนดี มึงออกมาแซะประชาชนทั้งทั้งที่มึงเป็นข้าราชการกินเงินเดือนประชาชนมึงว่ากูพูดถูกไหม หาก่อน หาวรงค์ หาไอ้ไอ้โอ้กูก็ถามโอ้เหมือนกันไอ้โอ้เอ้ยมึงเคยทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างไหม อะ ถ้ามึงถามคุณฟุกเนี่ยว่าทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างหรือยังเนี่ยกูก็ถามมึงกลับอะว่ามึงอะกูเห็นมึงอะเป่านกหวีด ทำให้ประเทศเสียหายชิบหายยันปัจจุบันเนี้ยนั่นแหละคือผลงานพวกมึง นะ แต่วันนี้กูเห็นด้วยกับหลายกลุ่มกูก็ไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พวกมึงหรอกกูพูดเลย กูอะ คิดอย่างเดียวว่าต้องสามัคคี ต้องให้ความร่วมมือป้องกันโควิด ใครมีเงินก็บริจาคกูสรรเสริญทุกคนเลยนะในไลฟ์สดกู ดาราณเดชน์หรือใครก็แล้วแต่ออกมาบริจาคเนี่ยกูสรรเสริญทุกคนเลยนะทั้งทั้งที่บางคนกูก็ไม่ชอบ แต่นี่คือเวลาส่วนรวมกิจกรรมส่วนรวมที่เราต้องทำเพื่อส่วนรวมต้องหนีโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้ ไม่มีใครออกมาแซะเลยมึงเห็นไหม ไม่มีใครออกมาเล่นการเมืองเลยพวกมึงเห็นไหมแต่พวกมึงสามตัวออกมาเล่นการเมืองไอ้ส้นตีน มึงจะไม่บอกมึงจะบอกว่าไอ้ อย่าเอาเรื่องโควิดมาพัวพันกับการเมืองไอ้เหี้ยก็การเมืองรัฐบาลมันดูแลการเมืองอยู่ปะวะ ถ้ารัฐบาลดูแลการเมืองแล้วมันดูแลไม่ดีประชาชนมาวิพากษ์วิจารณ์นี่มันผิดเหรอไอ้ส้นตีน นะ มันก็ไม่ผิดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะแยกการเมืองกับเรื่อง อความเป็นความตายของประชาชนที่ต้องเผชิญหน้ากับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย มันพูดไม่ได้ นะ วันนี้ทุกคนเนี่ยออกมาเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า มึงก็ต้องรู้แล้ว แต่ทุกหน้าหนังสือพิมพ์เลยมึงออกมาจ้วกคนทำดีอ่ะมึงออกมาแซะคนทำดีอ่ะนะทั้งสามตัวเนี่ย มึงออกมาแซะเพื่ออะไรกูถามจริงบ้านมึงเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำใช่ไหมนะเขากักตัวเนี่ยมึงมึงว่างจัดใช่ไหมฮะฮะฮะโอ้ เอาวะลงหากรมึงว่างจัดใช่ไหมบ้านเนี่ยฮะ มึงไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมอาชีพเนี่ยวันๆเนี่ย สวัสดีครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับสวัสดีครับพวกมึงไม่มีอะไรให้ทำใช่ไหมกูแนะเลยนะนะ มึงไปโรงพยาบาลแล้วมึงขอเป็นผู้ช่วยพยาบาลน่ะเออตรวจโรคโควิดก็ได้นะในในโรงพยาบาลทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีกว่ามานั่งแซะคนที่เขาทำเพื่อชาติเพื่อประเทศ คนที่เขาหวังดีกับประเทศ ให้ผ่านเนี่ยไอ้โควิด สิบเก้า ไปให้ได้บอกเลยนะทุกวันนี้ทุกคนนะผมพูดเลยนะทุกคนนะ ไอ้โควิดเข้ามาเนี่ยเดือนสองเดือนตอนเนี้ยแม่งความรู้สึกของประชาชนทั่วประเทศเนี่ย ตอนนี้จะคิดว่าไอ้โควิดเป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วเริ่มเริ่มเริ่มคุ้นชินแล้ว เริ่มคุ้นชินเริ่มไม่มีความกลัวแล้ว เอาจริงๆนะครับ แล้วหลายอย่างหลายครั้งนะรวมทั้งเงิน ห้าพัน เนี่ยผมถามทุกคนจริงวันนี้ใครได้เงิน ห้าพัน แล้วยกมือขึ้นดิ มันเกินหนึ่งสัปดาห์แล้ว ฮะ มันเกินหนึ่งอาทิตย์แล้วนะเนี่ยไอ้ให้ลงทะเบียนวันที่ยี่สิบแปดถูกไหม ประกาศว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยให้เงิน ห้าพัน กับประชาชนวันนี้มันเลยหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย จะสิบวันจะสองอาทิตย์อยู่แล้วเนี่ยมีใครได้เงิน ห้าพัน บ้างแล้วยกมือขึ้น เออถึงยกกูก็ไม่เห็น <laughs> แต่เชื่อแน่ว่าไม่มีใครได้ ไม่มีใครได้ นะ แล้วนี่แหละเขาถึงบอกว่าเป็นการบริหารงานที่แม่งล่าช้าและผิดพลาดของรัฐบาลประชาชนคอยเงิน ห้าพัน ตอนเนี้ยไม่มีตังกินข้าวกันแล้วกักตัวอยู่บ้านงานไม่ทำนะงานงานก็ไม่มีให้ทำออกจากบ้านก็จะจับกูอีก ปรับกู สองหมื่น ด้วย นะออกยามวิกาลหลังสี่ทุ่มก็ไม่ได้ด้วย แม่งก็ปรับกูอีก สองหมื่น เหี้ยแต่เงินก็ไม่ให้กูนะ เงินก็ไม่ให้กูนะ กูก็ไม่มีเงินใช้นะ แล้วอย่าลืมนะครับพี่น้องนะ หนึ่งครอบครัวนะมีลูกบางทีลูกสามคน มีลูกสามคนวันหนึ่งเนี่ยต้องเลี้ยงลูกสามคนอ่ะ ถามว่าคุณเอาเงินไหนอ่ะ ไปให้ลูกกินข้าวอ่ะวันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ทำงานอ่ะ วันหนึ่งไม่ว่านะครับถ้าหยุดเป็นอาทิตย์เนี่ย คุณคูณไปเลยอาทิตย์เจ็ดวันเนี่ยกับลูกสามคนเนี่ยคุณต้องให้เงินเขาเนี่ยไปกินข้าวอ่ะเท่าไหร่แล้วในส่วนตรงนี้คุณเอาเงินที่ไหน ก็เขาไม่มีไงเขาเลยรอรัฐบาลไง คุณได้แต่พูดโอ้ใครลงทะเบียนเกินอ่าใครลงทะเบียนนะที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะต้องอ่ากระทบกับโควิด สิบเก้า นะจะโดนจับนะโฆษกรัฐบาลโฆษกสาธารณสุขใช่ไหมออกมาเมื่อเช้าบอกว่าเนี่ยระวังไว้เลย ใครนะที่ไม่ได้รับผลกระทบนะจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะเตรียมดำเนินคดีนะครับกับปอทนะครับ นะผมถามจริงอะทุกวันนี้นะ นะโฆษกนะ <laughs> ถามโฆษกดังๆอย่างเงี้ยถามหลายคนเหลือเกินนะ ถามว่าวันนี้ไม่มีใคร ตัวไหนคนไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดป่ะวะ วันนี้มันได้รับผลกระทบจากโควิดทุกคน วันนี้เดือดร้อนกันทุกคน วันนี้เนี่ยจะตายกันแล้วทุกคนถูกไหม เออแล้วมึงจะเอาบรรทัดฐานไหนวะ มาแบ่งแยกว่าใครเดือดร้อนไม่เดือดร้อนจากโควิดเนี่ยกูถามจริงอ่ะมึงเอาสมองส่วนไหนคิดฮะมึงเอาไม้ตีนคิดเหรอ มึงเอาหัวตรงไหนมึงคิดเนี่ยทุกคนเนี่ยนะเข้าข่ายหมดแหละที่จะได้รับสิทธิ์ นะเงินเยียวยา ห้าพัน นะจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ถูกไหม เออ นะครับ สวัสดีครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คนสวัสดีครับ ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน แต่มัดณปัจจุบันเนี้ยเงิน ห้าพัน เนี่ยเกินหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยมีใครได้รับบ้างแล้วหรือยังก็ยังไม่มีไงเขาเลยออก มาพูดออกมาท้วงติงว่าการทำงานรัฐบาลเนี่ยมันช้าเกินไปไหม แม่งตอนแรกก็ออกมาแบ่งกลุ่มสี่กลุ่มที่จะได้รับเงิน ห้าพัน ก่อน นะมึงเฮี้ยแล้วมึงเฮี้ยแล้วรัฐบาลมึงเฮี้ยแล้ว มึงจ่ายเงินเป็นกระจุก ถูกไหมมึงจ่ายเงินเฉพาะกลุ่ม